สวัสดีครับสมาชิกชาว PCP ทุกท่านนะครับผม หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เกี่ยวกับคลิปทำปืนนะครับ วันนี้ก็จะเอาสูบจาก Lazada นะครับ มารีวิวกันนะครับผมว่าข้างในมีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับผม ราคา 900 กว่าบาทนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ การติดตั้งแล้วก็เป็นคล้ายๆแบบ ไม่ใช่คู่มือนะครับ จะเป็นแบบ คล้ายๆใบโบชัวซะมากกว่านะครับผม คือเข้าไปดูแล้วก็จะเป็นการติดตั้งแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ ให้สามารถใช้งานได้นะครับ แต่เวลาจะซ่อมจริงๆนะครับ ก็ซ่อมค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนอะไหล่มันเล็กไปนะครับ ดูไม่ออกนะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เกจนะครับ ตัวนี้จะมากับเกจใหญ่นะครับผม ราคาไม่ถึงพันนะครับ จะมาเกจใหญ่กันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกจเรืองแสงนะครับ เป็นเกจน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ดูจากเนื้องานก็ค่อนข้างที่จะทนอยู่นะครับสำหรับเกจตัวนี้นะครับผม เขียนว่า Made in Japan นะครับ ไม่รู้ว่า Japan China หรือว่า Japan จริงๆนะครับผม ก็จะมีมือสูบนะครับ แล้วก็ กล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ทางร้านได้แถมมานะครับ จะมีสายสูบแล้วก็น้ำมันหยอดสูบนะครับ แล้วก็ประแจอเนกประสงค์นะครับผม จะมีกรองอากาศนะครับ มีชุดซ่อมเล็กนะครับตัวนี้ อุปกรณ์ที่จำเป็นก็มีแค่นี้นะครับผม ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ซ่อม ตัวนี้ก็จะเป็นหัวสำหรับเทสแรงดันนะครับผม เวลาเราเทสสูบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงสำหรับใส่จุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถยนต์นะครับ เวลาเราไปสูบ แต่เอาจริงๆนะครับ คือสูบมอเตอร์ไซค์ก็พอได้นะครับ แต่สูบรถยนต์นี้ไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวสูบแล้วก็จะมี กรองอากาศอยู่ด้านในนะครับ1ตัวก็ให้สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ข้างในก็จะมีโอลิงนะครับ กันลมออกนะครับ ถ้าไม่มีก็หาใส่นะครับ ในถุงที่เขาแถมมานะครับผม ในกล่องจะประกอบไปด้วยประแจอเนกประสงค์นะครับ ไว้ประกอบสูบนะครับ แล้วก็น้ำมันหยอดหล่อลื่นนะครับ แล้วก็ กรองอากาศนะครับ ตัวนี้ ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจสูบนะครับตัวนี้ ตัวสูบราคาเท่านี้นะครับ ก็ถือว่า ทำมาได้สมราคานะครับ ดูจากเนื้องานนะครับ สีที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นสีแบบ เป็นสีด้านนะครับ หรือว่าคล้ายๆกับสีระเบิดนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่ดำเงาหรือว่า ดำแบบด้านธรรมดานะครับ ก็จะเป็นสากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเก๋ไกลกันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วน ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบฐานพับนะครับ โดยทั่วไปก็ไม่มีอะไรแตกต่างจาก ตัวทั่วๆไปที่ราคาพันนิดๆนะครับ ตัวนี้ จะมีตัวปล่อยลมแล้วก็ปิดลมนะครับ ด้านท้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ การออกแบบ แต่ว่าด้านในก็ต้องดูกันอีกนะครับว่า จะมีอะไรที่แตกต่างจากนี้ไหมนะครับผม ส่วนตัวดูภายนอกนะครับ ก็ สมราคาดีนะครับผม มาประกอบกันเลยนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะประกอบชิ้นส่วนไหนก่อนนะครับ ให้เรา ในที่นี้นะครับ ผมจะประกอบเกจเข้าก่อนนะครับ หรืออาจจะประกอบสายเข้าก่อนนะครับ เพราะว่าสายอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วประกอบเกจด้านบนนะครับ ผมจะประกอบเกจก่อนนะครับผม ขันให้แน่นนะครับ ประกอบสายนะครับ ค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าติดขาตั้งกล้องนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ย้ำนะครับว่าสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านที่เล่นมานานก็ ไม่ต้องพูดแล้วครับ น่าจะเก๋าๆกันทั้งนั้นนะครับผม ให้ขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพันเทปพันเกลียวหรือว่าใส่โอลิงเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ เขาจะมี ซูเปอรีนนะครับ ซูเปอรีนรองมาให้นะครับ เพื่อที่จะกันลมรั่วนะครับ เมื่อขันเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้ำอีกทีนะครับ ด้วยการใช้ประแจที่แถมมานะครับ ในกล่องนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับ ให้มั่นใจว่า ลมจะไม่รั่วนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ตัวเกจด้วยนะครับผม ต้องให้แน่นทุกชิ้นส่วนนะครับ เพราะว่าสูบเป็นแรงดันสูงนะครับ ลมจะรั่วออกได้ง่ายนะครับผม มาถึงตัวอุดหรือว่า ตัวปิดหัวสูบนะครับ ในการ test สูบเลยหรือว่า test แรงดันกันนะครับ test ทำไมนะครับ test แรงดันก็เพื่อว่า สูบของเรานั้นทำงานสมบูรณ์ไหมนะครับผม ลืมบอกนะครับ ตัวนี้ต้องขันตัว จับสูบนะครับ หรือว่า มือสูบขึ้นก่อนนะครับ แหย่น็อตลงไปนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ขันนะครับ มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ที่แถมมาในถุงตัวเล็กนะครับ ก็ให้ขันให้ลงเท่ากันนะครับผม อย่าขันแน่นด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ขันสลับกันนะครับ พอขันแน่นแล้วนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เอามือโยกดูนะครับ ว่ามันคลอนหรือว่ามันเคลื่อนขยับอะไรไหมนะครับ ขันให้มันแน่นเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนการ test นะครับ ว่าสูบเราสามารถใช้งานได้ปกติไหมนะครับ จะมีหัว test ที่เป็น จุ๊บ ตัวผู้นะครับ เป็นตันนะครับ ตัวนี้ไม่มีลมออกมานะครับ การใช้งานนะครับก็คือให้ดันหัวจุ๊บหรือว่า copper ตัวเมียนะครับ ลงแล้วก็ ผลักเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดูว่ามันแน่นไหมนะครับ ก็จะมา test แรงดันดูนะครับว่าปกติไหมนะครับ ก่อนที่จะ test นะครับให้เรา ปิดตัวที่ท้ายสูบก่อนนะครับ ให้มันอัดลมก่อนนะครับผม แล้วก็ทำการ test เลยนะครับผม ผมจะ test อยู่ที่ 3,000 PSI นะครับผม ลักษณะนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ test ไว้ที่ 3,000 นะครับ ตอนนี้ก็ เกจยังคงที่นะครับ ถ้าสูบมีปัญหานะครับ เกจก็จะค่อยๆลดลงลดลงนะครับ ตามแรงดันนะครับ สรุปนะครับ ราคา 900 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าใช้ยาวๆก็ คงต้องดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ให้ปล่อยลมออกนะครับ ปล่อยค่อยๆนะครับ หรือปล่อยแรงก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ